ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเหล่านั้น ข้าพระพุทธเจ้าได้กราบทูลถามธรรมะ กับพระองค์ท่านดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา เพราะอะไร ทำไมคนชั่ว ถึงชอบโทษแต่ผู้อื่น ทั้งที่สิ่งที่ตนได้รับ คือการกระทำของตนละเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย การที่คนเรา จะทำอะไรสักสิ่งหนึ่งนั้น ก็เกิดจากความคิด หากว่าเรานั้น มีความคิด ไปในทางที่ดี หลักการคิดของเรา ถูกต้อง เราก็จะทำในสิ่ง ที่ดีที่ถูกต้อง หากว่าเรา มีหลักการคิด ที่ไม่ดี ที่แย่ๆเราก็มักจะทำอะไรไม่ดีตาม สิ่งที่เราคิดนั้นด้วย สิ่งที่ บุคคล ผู้ที่ยังไม่ทำตนให้ดี หรือเรียกว่ายังเป็นคนชั่วอยู่นั้น การที่เขา มักจะทำอะไร ชั่วๆไม่ดีนั้น ก็เพราะว่าเขา ยังมีความคิดที่ไม่ดี เขาจึงยังคงทำแต่ สิ่งที่ไม่ดี ฉะนั้นจะไม่เป็นเรื่องแปลกอะไรเลยพระยาธรรมเอ๋ย หากว่าเขา จะเพ่งโทษบุคคลผู้อื่น หากว่าเขานั้น จะเอาความผิด ไปไว้กับผู้อื่นอยู่เสมอ การที่บุคคลผู้หนึ่ง ที่เขานั้น ยังคงจมอยู่ แต่กับสิ่งที่ไม่ดี เร่าร้อน อยู่ตลอดเวลา เขามีความคิด โทษแต่กับผู้อื่นว่า เพราะคนนั้นบ้าง เพราะคนนี้บ้าง จึงทำให้ตนเป็นเช่นนี้เช่นนั้น จึงทำให้ตนนั้น เดือดร้อนเป็นทุกข์ใจ บุคคลผู้นั้น เขาก็มีความคิด ที่ไม่ดีอยู่แล้ว เขาจึงกระทำไปในสิ่งที่ไม่ดีลูกเอ๋ย คนคิดดี ก็ทำดี คนคิดชั่วก็ทำชั่ว สิ่งที่เป็นเช่นนั้น เพราะเกิดจากความคิดของเขา ที่เขายังคิดผิด เลยทำให้เห็นผิดเข้าใจผิด และกระทำแต่สิ่ง ที่ผิดผิด จึงกลับกลายมาเป็นสิ่ง ที่คอยแต่เพ่งโทษบุคคลผู้อื่น และการเพ่งโทษบุคคลผู้อื่นนั้น ก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถ ที่จะทำให้ตนนั้น หลุดพ้นได้เลย เพราะเรา มัวแต่ เพ่งโทษผู้อื่นว่า เพราะผู้อื่น ไม่เคยดูตนเอง ไม่เคยปรับปรุงในตนเอง ตนจึงไม่เคยทำดีขึ้นมาบ้างเลย ตนจึงไม่เคยมีสิ่ง ที่ปรับปรุงและแก้ไข อยู่ในตนเลยพระยาธรรมเอ๋ย เพราะเหตุเช่นนี้แหละลูกเอ๋ย จึงทำให้ บุคคลที่เป็นคนชั่วนั้น ต้องจมอยู่ แต่กับความทุกข์ มันเป็นเรื่องธรรมดา และปกติ ของคนที่ยังคิดดีไม่ได้ ทำดีไม่ได้เขาจะทำกัน คือการ ที่เขานั้น ได้รับอะไรก็ตาม เขาก็จะมักเพ่งโทษว่าเพราะบุคคลผู้อื่นนั้น เป็นปกติของเขาเช่นนั้นอย่างนั้นลูกเอ๋ย แต่เรา ผู้ที่เป็นคนดีแล้ว ผู้ที่กระทำดีประพฤติดีแล้ว เรา ก็ควรอยู่ ในกรอบขอบเขต ของความดี ของคนดีลูกเอ๋ย เพราะเรานั้น ไม่จำเป็น ที่จะต้องไปสนใจ คำเพ่งโทษของผู้อื่น ไม่จำเป็นที่จะต้องนำมา ใส่ใจ ทับถมตน เพราะในความเป็นจริงแล้วลูก การกระทำอันใด ที่ใครทำไปแล้ว ก็ย่อมเป็นของบุคคลผู้นั้น ส่วนเรานั้น ก็จงทำดี ต่อไป เรื่อยๆ ทำดีอย่างบริสุทธิ์ ทำดี ยังไม่มีที่สิ้นสุดนั้น ก็ดีแล้วลูกเอ๋ย และจะเป็นการที่เรานั้นจะไม่ผิดพลาดไปทำสิ่งไม่ดีด้วยความคิด ด้วยคำพูด อีกด้วยหากว่าเรานั้นไม่สนใจ กับการกระทำ ของคนที่เขาไม่ดี ลูกเอ๋ย เขายังเลอะฝุ่นอยู่ ยังปนเปื้อนด้วยขี้โคลนต่างๆด้วยสิ่งสกปรกทั้งหลาย เราก็จงรู้และเห็นว่าเป็นธรรมดาเช่นนั้นเถิดลูก และอย่า ปล่อยให้ตัวตนของเรา ให้จิตกายใจของเรา ต้องไปเปิดปนเปื้อน เลอะไปกับเขาด้วย การที่เราจะทำความดี ย่อมต้องมีสิ่งต่างๆทั้งหลาย มาทดสอบ เพื่อให้ได้รู้ว่า เรานั้นดีจริงหรือเปล่า หากเรานั้น ดีจริง เราก็จะผ่านพ้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไปได้ด้วยความดีด้วยความบริสุทธิ์ของเรานั่นเอง พระยาธรรมเอ๋ย กายเสื้อผ้า สิ่งของต่างๆที่เป็นสิ่งภายนอกนั้น อาจมีคน เอาอะไร ที่สกปรกมาทำให้เลอะ ให้ปนเปื้อนได้ แต่ลูกเอ๋ย ดวงจิตที่บริสุทธิ์ การกระทำที่บริสุทธิ์ ความดีที่บริสุทธิ์นั้น ไม่สามารถมีใคร เอาสิ่งอื่นที่ไม่ดีมาทำให้ปนเปื้อนได้หรอกลูกเอ๋ย นอกจากว่าเรานั้น จะทำให้ปนเปื้อน ด้วยตัวของเราเอง ฉะนั้นเรา ก็ควรอยู่ในขอบเขต ของความดี คนดี คือการดูตนไม่สนใจผู้อื่น ใครจะคิดชั่วจะทำชั่ว จะเพ่งโทษ จะทำอะไร ก็ปล่อยเขาไปเถิดลูกเอ๋ย เราจงดูแลตนเอง ให้ดีให้อยู่ในกรอบขอบเขต ของตนเอง ดูจิตใจแห่งตน ให้งดงามอยู่เสมอ อย่าปล่อยเผลอให้มันเลอะ ให้มันปนเปื้อนตามด้วยเลย เพราะในความเป็นจริง ของโลกใบนี้ ของวัฏสงสารนี้ ก็ล้วนแล้วแต่มี ทั้งคนชั่ว คนดีชั่วมาก ชั่วน้อยดีมากดีน้อย เป็นธรรมดาอยู่แล้วลูกเอ๋ย มีหลากหลายรูปแบบ ที่แตกต่างกันไป มีความทุกข์มากมาย ที่แตกต่างกันไป แล้วก็มีความดี มากมาย ที่แตกต่างกันไป เป็นธรรมดาลูกเอ๋ย คนที่เขานั้น คิดแย่ๆ เขาก็จะทำสิ่งที่แย่ๆ ฉะนั้นเรา จงปรับปรุงความคิดของเรา ให้อยู่ในกรอบของการทำความดี เราจะได้ไม่ผิดพลาดพลาดพลั้งไปทำในสิ่ง ที่ไม่ดี อย่างคนที่ไม่ดีเขานะลูกเอ๋ย เราจง เปลี่ยนความคิดของเรา ไปเรื่อยๆตามลำดับไป จนเป็นกรอบ ที่ตีตัวของเราเอาไว้ ไม่ให้ประพฤติผิด ประพฤติไม่ดี ลูกเอ๋ย การคิดดี จะทำให้เราทำดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป และความคิดที่ดีนั้น ก็จะนำความสุข ความสำเร็จมาให้กับเราด้วย ฉะนั้นเรา จงระลึกรู้เป็นธรรมดาว่า คนชั่ว เขาก็มักจะทำอะไรชั่วๆตามความคิดของเขานั้นเป็นเรื่องปกติของเขาเช่นนั้นอย่างนั้นส่วนเรา ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเขาไป เราจงฝึกฝนตน ให้อยู่ในคุณงามความดี อบรมจิตแห่งตน ให้เข้มแข็ง อย่าให้มีสิ่งอื่นใด ที่ไม่ดีมาทำให้เขวตาม มาทำให้เรานั้น ทำตัวของเรา ให้ผิดพลาด เหมือนกันกับบุคคลผู้อื่น เพราะถึงแม้ว่าเขาจะชั่ว เราก็เจอกับเขาไม่นานหรอกลูกเอ๋ย ถึงแม้จะมีสิ่งที่ไม่ดี เกิดขึ้นมีอยู่ ในชีวิตของเราก็ตาม เราจงปล่อยวาง ปล่อยให้มันผ่านไปเถิดลูกเอ๋ย มันไม่นานหรอกลูก สิ่งเหล่านั้น ก็จะผ่านไป แค่ให้เรา มีความดีที่แข็งแกร่ง มีจิตบริสุทธิ์ที่ตั้งมั่น อย่าเผลอหลงไปกับบุคคลผู้อื่น อย่าเผลอไปกับคนชั่ว อย่าเผลอ ไปทำหรือไปปนเปื้อน กับเขาด้วยเลย จงรักษาความดีของตน ให้ดีให้อยู่ในกรอบแห่งตนเถิดลูกเอ๋ย แล้วท้ายที่สุดแล้ว ลูกนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ ชนะ ได้อย่างสง่างาม ความจริงก็คือความจริง ไม่มีใครปกปิด อะไร ได้หรอกลูกเอ๋ยในโลกนี้ เพราะการกระทำ ต่างๆทั้งหลาย ถูกคุมด้วยกฎแห่งกรรมแล้วลูก หากเรา ทำชั่ว การทำชั่วนั้น ย่อมกลับมาหาเรา หากเราทำดี การทำดีก็จะกลับมาหาเรา เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเรา ผู้ที่เป็นคนดีอยู่แล้ว เราก็จง อย่าสนใจในความชั่ว ของผู้อื่น จนทำให้เรานั้น เป็นทุกข์และท้อใจเลยลูกเอ๋ย ส่วนคน ที่เขาชั่วอยู่แล้วนั้น ก็ปล่อยเขาไปตามกรรม เมื่อครั้ง เขานั้นไปจนสุดทางแล้ว จนทางนั้นไม่มีทางให้เลือก ให้เดินอีกแล้ว เขาก็จะกลับมา ด้วยตัวของเขาเอง เราทุกคน ต่างก็ล้วนแล้วแต่เคยผิดพลาดมาทั้งนั้น ต่างก็ล้วนแล้วแต่ เคยทำความชั่วมาแล้วทั้งนั้น แต่เมื่อถึงเวลา ถึงในจุด ที่สุดของดวงจิต เราก็จะรู้ว่า เราควรต้องกลับ และต้องทำอะไรบ้าง เราจึงกลับมาเป็นคนดีได้ บุคคลที่ไม่ดีนั้น เมื่อครั้งถึงเวลา เขาก็คงจะกลับมา ถึงรอบ ถึงเหตุของเขา เขาก็คงจะรู้จัก ในการกลับตัวเอง ไม่ชาติใด ก็ชาติหนึ่ง ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ปล่อยเขาไปเถิดลูก อย่าดึงเขามาเป็นสิ่งกีดขวางทางในการทำดีของเรา อย่าดึงเขามาทำให้เรานั้น ต้องเป็นทุกข์เลยลูกเอ๋ย เวลาโอกาส ไม่ได้มีมากสำหรับเราเลยลูกเอ๋ย จงทำความดีต่อไปเรื่อยๆเถิด อย่าสนใจ บุคคลผู้อื่นเลย และจงจำไว้ว่า คนเรานี้ จะทำดีหรือว่าทำชั่ว ก็ขึ้นอยู่กับความคิดของเราทั้งนั้น หากเรามีแนวคิดที่ดี ไม่ว่าจะเกิดเรื่องร้ายๆจะเกิดสิ่งใดๆกับชีวิตของเรา ความคิดของเรานั้น ก็จะนำพาเราไปสู่ ทางที่ดีจนได้ และเป็นสุขอยู่เสมอ หากว่าเรามีแนวคิดที่ไม่ดี ถึงแม้เรื่องที่เกิดขึ้นนั้น จะเป็นสิ่งที่ดี เราก็จะตามความคิดที่ไม่ดีนั้น นำเอาสิ่งที่ดีไปคิดไปปรุงแต่ง ในทางที่ผิดที่ชั่ว ที่ไม่ดี จนนำพาเรานั้นไปสู่จุดที่ต่ำ ลุ่มหลงเป็นทุกข์และติดหนี้กรรมไม่รู้จบเป็นเช่นนั้นอย่างนั้นอยู่เสมอลูกเอ๋ย ฉะนั้นจง ฝึกที่ตัวของเรา ปรับความคิดปรับจิตของตน ให้มีแง่คิดแนวคิดไปในทางที่ดีเถิดลูกเพราะชีวิตของลูกนั้น จะได้เป็นสุขสงบอย่างแท้จริง
สาธุเจ้าค่ะ